มาเช็คนะคะพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่านะว่าที่คุณกราบไหว้บูชาแล้วก็มูเตลูกันอยู่เนี่ยนะคะท่านนะคะรับรู้แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะจะให้พรตามที่เราร้องขอหรือเปล่านะคะให้ทุกคนนะคะนึกถึงหนึ่งคนหนึ่งท่านหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะที่คุณกำลังบูชาแล้วก็กำลังกราบไหว้อยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่จะบอกว่ายังไงนะคะคนคนนั้นนะคะท่านคนนั้นองค์นั้นนะคะจะเป็นองค์ที่เซนส์ตรงกับเราไหมแล้วก็จะให้พรตามที่เราขอหรือเปล่านะคะนึกถึงหนึ่ง องค์นะคะเดี๋ยวขอแม่หมอนึกด้วยเช่นกันนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวขอไพ่5ใบนะคะ เป็นแรนดอมนะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะอยากรู้ว่าเป็นของตัวเองไหมนะคะแนะนำให้ดูส่วนตัวค่ะใบแรก King of Cups นะคะนึกถึงแค่คนเดียวนะอย่าขี้โกง เดท 7เหรียญ5ถ้วย8ไม้เท้านะคะมองว่าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณกราบไหว้หรือว่านึกถึงอยู่นะคะในหนึ่งท่านนะคะที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ถามว่าคุณเป็นลูกรักของเขาไหมจริงๆคุณก็เป็นลูกรักของเขานะคะแล้วก็เขาเองนะคะพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะชุบชีวิตของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะ เหน็ดเหนื่อยจากอะไรก็ช่างรู้สึกท้อกับอะไรก็ช่างนะคะท่านนะคะยังเมตตาช่วยเหลือนะคะบอกได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เนี้ย มีเซนส์หรือมีการช่วยเหลือนะคะหรือได้ยินสิ่งที่เราร้องขอเนี่ยอยู่ประมาณ 70% เลยทีเดียวนะคะที่เราร้องขอไปหรือกล่าวไปนะคะแต่ก็ยังมีนะคะอีก 30% นะคะที่ท่านอาจจะยังให้คุณไม่ได้ทั้งหมดนะคะคุณอาจจะต้องออกแรงนะคะพยายามแล้วก็กระตือรือร้นเพื่อให้ได้มันมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณร้องขอว่าขอให้คุณมีโชคมีลาภนะคะคุณก็ควรที่จะพยายามดิ้นรนเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันจะเกิดโชคลาภนั่นก็คือการทำมาหากินการค้าขายหรือทำอะไรแบบนี้ไม่ใช่กราบไหว้ขอพรแล้วนอนเฉยๆอันนี้ก็ไม่ได้จริงๆนะทุกคนมันอาจจะได้แหละแต่มันแบบมันช้านะเอาตรงๆแต่ถ้าคุณกราบไหว้ทุกวันนะคะแล้วคุณร้องขอแล้วคุณพยายามนะคะท่านให้มา70คุณทำอีก30เนี่ยมันจะพุ่งปรูดนะคะติดจรวดแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนะคะ นึกถึงแล้วรู้แล้วนะคะจงหมั่นสวดมนต์กราบไหว้นะคะแล้วก็พยายามทำตามนะคะที่คุณตั้งใจนะคะคุณจะได้รับความสำเร็จนั้นในเร็วนี้อย่างแน่นอนค่ะ